คันซาดิส Type One คันซาดิส Power Plus คันซาดิส Type 2 คันซาดิส Racing ผมโอเว่นซีนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความกระจ่างของแต่ละรุ่นแต่ละ type นะฮะว่ามีความแตกต่างกันยังไง มีคุณสมบัติแตกต่างออกจากกันไปยังไง ถูกแพงกว่ากันยังไง ดีกว่ากันยังไงนะครับ แต่ความเหนียวนะฮะความเหนียวของทั้ง 4 รุ่นนี้เท่ากันหมดนะครับ เท่ากันหมดนะฮะ ผมเริ่มตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะครับก็คือคันซาดิสนะครับ Type One ผมก็จะบอกให้นิดนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟเบอร์ พวกกาไฟ หรือว่าเป็นพวกคาร์บอน พวกนี้คุณภาพของส่วนผสมต่างๆนะฮะมันจะเป็นตัวคุณภาพสูงมากนะฮะสูงมากแล้วก็ถูกออกแบบมาสำหรับเมืองไทย แถบอาเซียนแถบเอเชียโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าออกแบบมาให้แบบโหดนะครับ แล้วก็ทนทานนะฮะความทนทานนี่เรามาอันดับแรกเลยนะครับ คันจะถูกจะแพงจะดีนะครับ ขึ้นอยู่กับเนื้อ blank นะครับ ขึ้นอยู่กับเนื้อ blank นะครับ คัน Type One นี่ก็คือออกแบบมาสำหรับนะฮะเนื้อ blank ไม่ว่าจะเป็นกาไฟไฟเบอร์นะฮะเป็นคาร์บอนพวกนี้พิเศษคุณภาพสูงทุกรุ่นนะครับ อันนี้นะฮะก็ผ่านการทดสอบมาประมาณ นะฮะ2 ปีเต็มๆ แล้วก็เป็นคันที่ยอดขายอันดับหนึ่งนะฮะอันดับหนึ่งในขณะนี้นะฮะก็คือคันซาดิส Type One นะครับ ตอนนี้มีครบอยู่ 3 weight ด้วยกันก็คือ weight 42 นะฮะ 87 10 20 นะครับ ฝากด้วยนะครับ คันซาดิส Type One ซาดิส Power Plus นะฮะก็คือเป็นตัวท็อปของ Type One นะครับ ก็คือคุณภาพก็จะสูงขึ้นมาอีกนะครับ อัปเกรดของคันขึ้นมาอีกนะฮะเหนียวนี่พอๆกันแน่นอนนะฮะก็หน้าตาอาจจะคล้ายๆกันนะฮะแต่โลโก้นี้จะเปลี่ยนสีเป็นสีเงิน มีลายเซ็นนะครับ รีซีทนี่ก็คล้ายๆ Type One นะครับ แต่นะฮะที่ไม่คล้ายก็คือ blank นะครับ ก็คือคันนะฮะส่วนประกอบของคันนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์กาไฟแล้วก็พวกคาร์บอนพวกนี้มันจะสูงขึ้นมาอีกนะครับ มันจะสูงขึ้นมาอีกกว่า Type One เพราะตัวนี้ power lift นะฮะหรือว่าพลังดีดของคันจะสูงกว่า Type One นะครับ ก็คือจะเป็นตัวท็อปคุณภาพจะสูงกว่า Type One ไม่ว่าจะเป็นวงไกด์เซรามิกนะครับ พวกนี้จะแตกต่างกับ Type One ขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ blank ตัวนี้นะครับ ได้ผ่านการทดสอบไม่ว่าจะการส่งเหยื่อ sense นะฮะ sense นะเวลากัดนะฮะ sense เนี่ยจะรู้สึกเร็วกว่า Type One นะครับแล้วก็พลังวัดหรือว่าพลังดีดนะฮะการบังคับปลานะครับมันจะดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือดีกว่า Type One นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่เบากว่านะครับถามว่าเหนียวนะครับความคงทนเท่ากันเป๊ะกับ Type One นะครับแต่สิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือ sens นะครับ sens แล้วก็ power lift นะครับคือพลังดีดนะครับเขาเรียกว่าการสั่นของคันนะครับนะฮะก็คือมันจะดีดกว่านะครับแล้วก็พอดีดกว่า power lift ดีกว่านะการส่งเหยื่อการเล่นปลาพวกนี้มันจะมันกว่ามันจะเล้าใจกว่ามันจะมีความรู้สึกกว่า Type One นะครับคัน Power Plus นะครับก็มีทั้ง bait ทั้ง spin เช่นกันนะครับนะฮะตอนนี้ก็มีอยู่3 weight นะครับ3 weight 87 10 20 แล้วก็ 12 25 ฝากด้วยนะครับคันซาดิส Power Plus ครับ คันซาดิส Type 2นะครับมีทั้ง bait ทั้ง spin นะครับเป็นคันที่นะฮะหน้าตาดีก็คือเป็นตัวสร้างชื่อนะฮะของรุ่นคันซาดิสนะครับก็คือซาดิส Type 2นะครับซาดิส Type 2ซึ่งออกแบบมา ให้เบานะฮะเบามากๆแล้วก็ sensitive นะครับหรือว่าพลังดีดนี่โคตรสุดยอดเลยนะครับก็คือเราสะบัดคันนิดเดียวนะฮะสะบัดคันนิดเดียวนี่เหยื่อนะฮะเหยื่อเนี่ยปิ้วไปเลยนะครับก็คือดีดไกลมากเราใช้พลังนะฮะน้อยกว่าเดิมแต่ ส่งเหยื่อได้ไกลกว่าเดิมแล้วก็คันพวกคันซาดิส Type 2นะครับจะสวยมากนะฮะไม่ว่าจะเป็น guide นะฮะ anodized ไทเทเนียมนะครับส่วนประกอบของคันนะครับไม่ว่าจะเป็นกาไฟระดับสูงขึ้นมานะฮะเป็นไฟเบอร์นะฮะเพราะว่าคันซาดิสต้องมีส่วนผสมของไฟเบอร์เพราะว่าเพิ่มความเหนียวนะฮะเพราะว่าออกแบบมาสำหรับเมืองไทยโดยเฉพาะก็คือ Special Thailand นะครับออกแบบมาสำหรับแถบเอเชียนะครับออกแบบมาสำหรับให้คันคงทนแล้วก็เหนียวแล้วก็ทนทานไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนปลาชะโดปลากระพงไซส์ใหญ่ๆไซส์ big big นะครับนะฮะคันซาดิส Type 2เป็นตัวสร้างชื่อนะฮะคือออกมาตั้งแต่พร้อมๆกับ Type One นะครับแล้วก็เราก็มี tester นะฮะแล้วก็มีนักตกปลาทั่วประเทศไทยนะครับ นะฮะมาทดสอบด้วยกันนะครับโดยที่เราใช้ไตหรือว่าเป็นนักกีฬาตกปลาที่ว่าโหดๆนะครับหักมาแล้วเป็นร้อยๆคันนะครับกว่าจะมาเป็นคันซาดิสรุ่นสมบูรณ์แบบนะฮะก็เน้นไว้เลยนะครับไม่ใช่ว่าคันซาดิสออกแบบมาแล้วไม่ให้หักนะครับส่วนประกอบของ blank นะครับพวกนี้นะฮะก็คือจะไม่เหมือนท้องตลาดทั่วไปนะฮะรุ่นคันซาดิส Type 2นะฮะเป็นรุ่นที่ผลิต blank ออกมาให้แตกต่างฉีกออกไปจากคันเบ็ดตกปลาทั่วไปเพื่อให้ความเหนียว sensitive พลังดีด power lift ให้มาพร้อมๆกันความเบาให้มาพร้อมๆกันแล้วที่สำคัญความเหนียวต้องมาก่อนฝากด้วยนะครับคันซาดิส Type 2 มาดูคันซาดิสเป็นรุ่นนะฮะเขาเรียกว่าเป็นรุ่นล่าสุดนะฮะของคันซาดิสนะครับแล้วเป็นรุ่นที่นะฮะออกแบบมาถ้าเป็นรถก็คือเป็นรถเขาเรียกว่าเป็นรถสปอร์ตคันซาดิสรุ่น racing นะฮะรุ่น racing มีทั้งด้ามเต็มนะฮะแล้วก็ด้าม พุดเดิ้ลนะครับสวยงามมากแล้วที่สำคัญนะฮะเราออกแบบมาตัวนี้อาจจะเป็นตัวสุดเลยก็ได้นะครับราคาสูงกว่าทุกรุ่นคุณภาพสูงกว่าทุกรุ่นความสวยงามสวยหล่อกว่าทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว blank นะฮะการออกแบบของ receipt นะฮะการออกแบบของด้ามจับ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกนะฮะหรือว่าเป็นวงไกด์มันจะสวยมากนะครับแล้วที่สำคัญอุปกรณ์ที่เราทำขึ้นมาผสมผสานขึ้นมาทุกอย่างจะเป็นเกรดสูงหมดนะฮะถ้าเป็นกาไฟก็เป็นกาไฟระดับ high-end เลยนะฮะ ถ้าเป็นไฟเบอร์นะฮะไฟเบอร์มีส่วนผสมแน่นอนของคันซาดิสเพราะว่ามันต้องการความเหนียวพวกนี้นะฮะสำหรับคัน racing ตัวนี้นะฮะ จะเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ดีดดีเบา power lift นี่สูง ราคาเพิ่มจาก Type 2นิดนึงไม่แพงมากสวยมากจะบอกให้เลยนะฮะถ้าถือว่าโคตรเท่เลยนะฮะก็ขอฝากด้วยนะครับคันซาดิส racing นะฮะตัวแต่ง RS Sport นะครับเป็นตัวท็อปของคันซาดิสนะครับสวยงามอย่าบอกใครฝากด้วยนะครับสำหรับคันซาดิสนะครับ ทุกคันของคันซาดิสมีการรับประกัน 50% ของแต่ละคันนะครับหักทุกกรณีไม่ใช่ว่าทำออกมาแล้วไม่หักนะครับไม่ใช่เหล็กนะครับเราทำขึ้นมาเพื่อความคงทนและทนทานเหนียวนะครับเน้นความเหนียวเน้น power lift เน้นพลังดีดของคันนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเพื่อเป็นการมั่นใจของผู้ใช้ของลูกค้านะครับเราถึงได้มีการรับประกันของคันนะฮะ